Don't expect any these and thou.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่เกม Marvel Super War นะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำฮีโร่ที่มีชื่อว่า Black Knight นะครับผม Black Knight นี่เป็นตำแหน่งนักสู้นะครับผมสามารถนำไปยืนเลนบนหรือว่าฟาร์มก็ได้นะครับผม แล้วแต่ท่านจะใช้นะครับผม ซึ่ง skill ติดตัวของ Black Knight นะครับผม มีชื่อว่าจิตวิญญาณนักสู้นะครับผมเมื่อ Black Knight ใช้ skill นะครับผม จะเพิ่มความเร็ว speed 1หน่วยนะครับผมและ
ว้าว
Attack หรือว่าความเสียหายเพิ่ม 0.25 หน่วย
ขนาดนั้นเลย
โดยจะอัปเกรดตามเลเวลเพิ่มขึ้นทีละ 0.03 นะครับผม 0.03 หน่วย skill ที่ 1มีชื่อว่า Night Charge จะเป็นสถานะพุ่งโจมตีนาน เป็นเวลา 6 วิ พร้อมอัปเกรด การโจมตี 1 ครั้งนะครับผม สร้างความเสียหายอย่างน้อย 400 นะครับผม cooldown ประมาณ 15 วินะครับผม ถือว่าค่อนข้างนานนะ และจะเก็บ stack ถึง 100 นะครับผม จะทำให้ความเสียหายแรงขึ้น skill ที่ 2 มีชื่อว่า Night Blade จะเป็นการแตะค้างเพื่อชาร์จพลังทุก 0.65 วินาที Black Knight จะพุ่งโจมตีไปทิศทางที่กำหนดนะครับผม 1 ครั้งครับผม เพิ่ม speed 15% เนี่ยครับผมเป็นการนี้และ skill นี้จะเป็น skill ที่ดูดเลือดได้ด้วยนะครับผม ส่วน cooldown ประมาณ 5 วินะครับ ส่วน ultimate skill อัศวินลงทัณฑ์นะครับผม เป็นการแตะค้างไว้ Black Knight จะชาร์จพลังและพุ่งโจมตีทิศทางที่กำหนดพร้อมสร้างเอฟเฟกต์กระแทกลอยนะครับผม เป็นเวลา 1 วิ ชาร์จนาน 4 วิ เพิ่ม speed 40% นะครับผม และลดความเสียหาย 80% ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผม กดให้ดูอีกที ชาร์จนานถึง 4 วินะครับผม เพื่อให้ damage แรงขึ้น แต่ละ skill นี่สามารถทะลุกำแพงได้นะครับผม เรามาลอง skill 1กันนะครับผม แต่ skill 1อ่ะมันไม่ได้ทะลุอย่างนั้นนะครับผม ต้องให้ศัตรูอยู่หลังกำแพงครับผมประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ปึ๊บ แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยน่าจะได้ใช้นะครับผม นี่ครับผม จะสามารถทะลุกำแพงได้นะครับผม skill 1ส่วน skill 2นี่ทะลุได้สบายแล้วครับผม ปึ๊บปึ๊บนี่ครับผม ultimate skill นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ สามารถทะลุได้เกือบทุก skill นะครับผม skill 1นี่มันต้องเป็นการทำจังหวะอย่างเดียวนะถึงจะทะลุได้ง่ายๆนะครับผม ส่วนของที่มันแนะนำมาตอนแรกจะเน้นไปทาง damage กึ่งแทงนะครับผม นี่ครับผมเรามาลองกันเลย เมื่อเราออกของครบมาดูซิว่า skill เราจะเท่าไหร่ สมมุติ late game นะครับผมเวลเรา18นี่ครับผม skill ไม่จำกัดไปกันครับ Let's go นี่ครับผม skill ที่หนึ่ง ประมาณ12วินะครับผม skill ที่สองนะครับผม ปุ๊บ ประมาณ4วินะ ส่วน ultimate skill ประมาณกี่วิ ปุ๊บ ประมาณ21วินะครับผม ถือว่าค่อนข้างเป็นแบบตัวที่ใช้ skill ได้เรื่อยๆนะ โดยเฉพาะ skill ที่สามารถอยู่ได้นานนะครับผม โดย skill สองนะครับผม สามารถแบบฮิวเลือดได้เรื่อยๆนะครับผม ถือว่าตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวน่าเกลียดเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าเกิดเอาไปลง rank ผมว่ายังไงก็โดนแบนนะผม ไม่แนะนำนะ แล้วแต่คนจะเล่นนะบางทีมันอาจจะหลุดแบนก็ได้นะครับผม แต่ที่รู้ว่าโดนแบนแน่นอนครับผม เพราะตอนนี้ส่วนใหญ่ที่เขาจะแบนก็จะเป็น Ancient One Ancient One Doctor Strange แล้วก็ Star-Lord อะไรพวกนี้นะ ต่อไปก็น่าจะทิ้ง Star-Lord แล้วมาแบน Black Knight แทนนะครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นแนวทางให้ท่านเล่น อย่าลืมกดแชร์นะครับผม เพื่อให้ท่านผู้ชมคนอื่นได้รับฟังนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เออแล้วผมลืมบอกนะครับผม skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการกระแทกแล้วทำให้ศัตรูยกลอยสั้นๆนะครับผม ไม่รู้เท่าไหร่ skill มันไม่ได้บอกมานะครับผม เดี๋ยวผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับผม